เคสนี้ทำโดยคุณหมอฉัตรพลที่ iDolly Clinic นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพก่อนทำนะคะ แล้วก็ถามกายวิภาคจากคุณหมอฉัตรพลนะคะ
เคสนี้ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าคือเป็นเป็นคนไข้ที่ต้องการเสริมหน้าอกธรรมดาเลยคือพื้นฐานดี มีเนื้อนมที่พอเหมาะนะฮะไม่บางเกินไปเนื้อไม่น้อยนะครับการยืดของของผิวหนังบริเวณหน้าอกเนี่ยยืดได้เยอะเพราะงั้นเนี่ยหมอก็ใช้เทคนิค subfascial ก็จะได้ทรงทรงหน้าอกที่สวยแล้วก็เด่นชัดชัดเจนนะครับนะ ก็ คนนี้เนี่ยจะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยเต้าเต้านมด้านล่างเนี่ย ค่อนข้างโอเคเลยมีความมีความเต็มนะฮะแต่ว่าด้านบนเนี่ยเนินหน้าอกเนี่ยยังไม่ได้นะครับนะเพราะงั้นเวลาใส่เสื้อผ้าหรือว่าใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันจะยังดูไม่สวยนะครับเพราะว่าคนไข้ต้องการให้มองหน้าตรงมาเนี่ยมีมีความล้นของ ของหน้าอกนิดๆนะฮะ เพราะงั้น ถ้ามีความล้นของหน้าอกนิดๆเวลาใส่เสื้อผ้าชุดว่ายน้ำเนี่ยหุ่นก็จะเป็นนาฬิกาทรายที่สวยกว่าเพราะงั้นคนไข้ก็เลยต้องการที่จะมาเสริมหน้าอกนะครับนะเคสนี้ก็เทคนิค subfascial ครับได้ทรงเนินที่ชัดเจนเซ็กซี่ครับผมก็ไปดูหลังทำ
นี้นะคะหลังทำทันทีนะคะ สามร้อยเก้าสิบซีซี จากเมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่แล้วนะคะว่าเนื้อนมมีอยู่บ้างนะคะ แต่ไม่เป็นทรงที่สวยงามนะคะ เน้นที่อยากได้แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ล้นๆเลยนะคะ ดูเนินหน้าอกเนินนมกันก่อนเลยนะคะ ตึงเปี้ยเลยแน่นกระชับเลยนะคะสำหรับเคสนี้คุณหมอฉัตรพลคุณหมอของเราได้ใช้เทคนิค subfascial นะคะอยู่เหนือกล้ามเนื้อแต่ยังอยู่ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ ฉะนั้นจะเห็นทรงที่สวยงาม และที่สำคัญลดอาการจับเจอขอบซิลิโคนหรือริ้วซิลิโคนนั่นเอง และรอยแผลด้านล่างนะคะ ก็เปิดแผลด้วยเลเซอร์ทำให้เลือดออกน้อยนะคะ ลดการเกิดเป็นผังผืดนะคะ และที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องใส่สายเดนเลย เพราะเลือดออกไม่เยอะ เลือดไม่ออกเลยนะคะ